เมื่อชีวิตได้มาถึงจุดที่อุดมสมบูรณ์สูงสุด ทุกสิ่งที่เราปรารถนาได้ถูกเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งความสำเร็จ ความสะดวกสบาย และความสุขทางกาย คำถามที่แท้จริงจึงผุดขึ้นมาในใจว่า จะมีสิ่งใดที่เราต้องการอีก คำตอบนั้นอาจไม่ได้อยู่ที่การสะสมสิ่งของเพิ่มขึ้น แต่อยู่ที่การแสวงหาคุณค่าที่เหนือกว่าวัตถุ สิ่งที่ชีวิตต้องการต่อไป คือการให้เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์นี้ออกไปสู่ผู้อื่น คือการเติมเต็มจิตวิญญาณด้วยความสงบที่แท้จริง และการตระหนักรู้ในความหมายของการมีชีวิตอยู่ คือการตามหาความสุขที่ยั่งยืน ผ่านการเติบโตภายใน การสร้างคุณูปการแก่โลก และการใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ เพื่อให้ความสมบูรณ์ที่เรามีนั้นมิได้จำกัดอยู่แค่เพียงตัวเรา แต่แผ่ขยายเป็นความสุข และแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้อย่างไม่สิ้นสุด